ทริปสกีวันนี้ของเราคาดว่า จะเจอหนักครับ ดูเมืองในนิทานสมัยเด็กๆที่เคยอ่าน เมืองในหมอก เปล่าหมอกนะ เมืองในหิมะ ปีที่แล้ว ตอนที่ขับรถมาแถวเนี้ย ยังแบบไม่ใช่ ไม่ใช่แบบหิมะแบบเต็มๆแบบเนี้ย แต่ว่าปีเนี้ย โอ้โห แบบ เต็มมาก แทบจะมองไม่เห็นน่ะ นี่เห็นไหม ตรงนั้นน่ะ คือบ้านน่ะ แต่มองไม่เห็นเป็นบ้านเลยเห็นไหม เดี๋ยวแพนกล้องมาให้ดูข้างหน้า รถก็แบบวิ่งกันได้ช้าเพราะว่า เอิ่ม จะทำความเร็วไม่ได้ มันจะลื่นใช่ไหม ตอนนี้เราวิ่งอยู่ที่ สามสิบ สามสิบสี่ สามสิบสาม สามสิบสี่ อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งเมื่อกี้ที่วิ่งอยู่บนถนนใหญ่ ถนน อันนี้คือถนนสองเลน เมื่อกี้วิ่งที่สี่เลน ตรงนั้นทำความเร็วกันที่ ยี่สิบ เองอะ จะเห็นว่าข้างหน้าก็แบบขาวไปหมด แทบจะแบบมองไม่เห็นอะไร อันนี้คือยัง ยังดีที่แบบข้างหน้ายัง ยังมองเห็นรถข้างหน้า ถ้าเผื่อว่าในวันที่หิมะตกแบบหนักๆ แล้วก็มีลมเนี่ย อันนั้นคือวิ่งไม่ได้เลยแหละ เพราะว่ามันจะไม่สามารถมองเห็นรถข้างหน้า แล้วก็มันจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูฝั่งเนี้ย เนี่ยจะเห็นว่าอันนั้นคือเป็นป่าสน แต่ว่าก็คือมองไม่เห็นเป็นป่าสน สุดยอดครับวันเนี้ย อันนี้เป็นอุปกรณ์ในการดำรงชีวิตของเมืองหนาว เพราะว่าจะต้องออกไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ไถหิมะ เพื่อที่จะให้รถวิ่งได้ ถ้าเผื่อว่าแบบทุกเช้า หรือว่าหลังจากที่หิมะตกหนักๆเนี่ย โอ้โห มีรถไฟ รถ รถไฟไถ ไถหิมะ เห็นไหม นี่เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะเนี่ย อยู่มา สิบห้าปีแล้ว เพิ่งเห็นรถไฟไถหิมะให้ ให้รางรถไฟ โอ้ my โอ้ my Lord Buddha มาถึงตรงนี้ก็ต้องถามต้นไม้ว่า หนักและเหนื่อยไหมดาว น่าสงสารต้นไม้เนาะ ท่าทางจะหนักน่าดู อันนี้ก็เป็นภูเขาเห็นไหม ภูเขาหิมะครับ ตรงนี้จะเป็นทางทางรถไฟนะ เนี่ย หนักและเหนื่อยไหมดาว น่าสงสารต้นไม้มากเลย ดูสิ อันนี้คือหิมะที่เขาแบบ เอ่อ เอาไปกองไว้ตรง ตรงไหล่ทางอะ เวลาที่แบบเห็นคนไทยมาขับรถ เอ่อ เที่ยว เที่ยวแบบถนนที่มีหิมะอะไรเงี้ยแบบ เรานี่แบบห่วงมากเลยอะแบบ อืม ดูดีๆนะอะไรประมาณนั้น คิดประมาณนั้นเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันวิวไม่ค่อยดี เอามาถ่ายข้างหน้าให้ดูข้างหน้า เดี๋ยวจะถ่ายอีกแป๊บนึง เพราะว่าใกล้จะถึงละ เดี๋ยวใกล้ถึงละ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวลากันด้วย บ้านหลังนี้สวยดี